สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับ ฮานอยปกติครับประจำวันจันทร์ครับ โชคโชคมันหมานลำลำเรื่อยๆครับ กดคำว่าเบิงใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ แม่ย่าพารวย ไปมาเบิงแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยโชคโชคมันหมานครับ
บ่อยู่ก็ออก
มาเบิงนะครับ ฮานอยปกติครับเปื้อนแหน่นิดนึงครับ มันนิดนึงครับหลายเติบอยู่
ไป
ฮานอยปกติครับ
อืม
วันจันทร์ที่18
แม่เขียนว่าสิเขียน07ได้แต่หัว ในหัวเลข7ยังจะเป็นแนว
บ่ค่อยออก บ่ออกเลย
เห็นอยู่ เอาใหม่
ว่าหาโตแล้ว พ่อว่าหาโต
69 70 70อ้าว 1 2 3 4 5เดี๋ยวก่อนเนาะเอา
อ่ะครับ ตัว มี97เด้อ07ครับ23 39 69นะ
เฮ็ดสูตร
นี่เลขวิ่งเลขวิ่งอิหยังล่ะเลขวิ่ง เลขหยังน้อเลขวิ่ง
โอ้เขียนจั่งใด
ฮะ
แม่สิวิ่งเก้านี่
เลขเก้าบ่
เลข3
เก้ากับเลข3ครับ เลขวิ่งเด้อเก้ากับ 3เขียนบ่ออกฟังเอาเด้อครับเก้ากับ3เด้อ
เขียนบ่ออก
เอาฮานอย ปกติครับวันจันทร์ที่ 18ครับโชคโชคมันๆลำๆรวยๆครับ
เอา ไม่ใช่เลย
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ ให้เขามาเบิ่งกัน กดไลค์กดติดตามเด้อ ให้โชคให้มันให้มั่งให้มีครับ นะ แม่ย่าพารวยสวัสดีครับ